วันนี้ช่องเอื้ออังกูร จะขอนำเสนอ บทสวดพระคาถาสุดยอดค้าขายไม่ตกอับ หากเป็นพ่อค้าแม่ค้าให้หมั่นบริกรรมคาถานี้ ซึ่งเป็นพระคาถาประมวลสมบัติ ที่เป็นคุณงามความดี มีพลังอำนาจช่วยปรับให้แนวคิดของท่าน มีสติปัญญาเอาตัวรอด มีสติปัญญาค้าขาย มีสติปัญญาคิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา คาถานี้จะช่วยสนับสนุนสร้างความสุขทั้งในภพนี้และภพหน้า ให้หมั่นภาวนาอย่าได้ขาด แล้วจะมีความสุขในวันหน้าแล ตุลากูตัง รูปะกูตัง อังคะกูตัง คะหะนะกูตัง ปิติฉันนะกูตันติ ตุปพิถิงโหนติ ตัทธะรูปะกูตัง นามะทะเว ตุลาสรูปา กัตตวา คันหันโต มหติยา คันหาติ ทะทันโต ขุทธิกาย เทติ อังคะกูตัง นะมา คันหันโต ปัจฉาภาเค หัตเถนะ ตุลัง อักกะมะติ ทะทันโต ปุพพภาเค คะหะนะกูตัง นะมะคันหันโต มูเล รัชชุง คันหาติ ทะทันโต อักเค ปติชันนะกูตัง นามะ ตุรัง สุสิรังกัตตวาอันโต อะยะจุนนัง ปักขิปิตวา คันหันโต ตังปัจฉาภาเค กโรติ ทะทันโต อัคคะภาเค กักโส วุจติสุวรรณปาติ ตายะ วัจจนัง กักสะกูตัง ตุลากูตัง รูปะกูตัง อังคะกูตัง คะหะนะกูตัง ปิติฉันนะกูตันติ ตุปพิถิงโหนติ ตัทธะรูปะกูตัง นามะทะเว ตุลาสรูปา กัตตวา คันหันโต มหติยาคันหาติ ทะทันโต ขุทธิกาย เทติ อังคะกูตังนะมา คันหันโต ปัจฉาภาเค หัตเถนะ ตุลัง อักกะมะติ ทะทันโต ปุพพภาเค คะหนะกูตัง นะมะคันหันโต มูเล รัชชุง คันหาติ ทะทันโต อักเค ปฏิชันนะกูตัง นามะ ตุรัง สุสิรังกัตตวาอันโต อะยะจุนนัง ปักขิปิตวา คันหันโต ตังปัจฉาภาเค กโรติ ทะทันโต อัคคะภาเค กักโส วุจติสุวรรณปาติ ตายะ วัจจนัง กักสะกูตัง ตุลากูตัง รูปะกูตัง อังคะกูตัง คะหะนะกูตัง ปิติฉันนะกูตันติ ตุพิทิงโหนติ ตัทธะรูปะกูตังนามะทะเว ตุลาสรูปา กัตตวา คันหันโต มหติยาคันหาติ ทะทันโต ขุทธิกาย เทติ อังคะกูตังนะมา คันหันโต ปัจฉาภาเค หัตเถนะ ตุลัง อักกะมะติ ทะทันโต ปุพพภาเค คะหนะกูตัง นะมะคันหันโต มูเล รัชชุง คันหาติ ทะทันโต อักเค ปฏิชันนะกูตัง นามะ ตุรัง สุสิรังกัตตวาอันโต อะยะจุนนัง ปักขิปิตวา คันหันโต ตังปัจฉาภาเค กโรติ ทะทันโต อัคคะภาเค กักโส วุจติสุวรรณปาติ ตายะ วัจจนัง กักสะกูตัง เมื่อท่านทั้งหลายได้บริกรรมพระคาถานี้ จนครบสามจบเรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยโชคลาภวาสนาทุกท่านทุกคน ทั้งภพนี้และภพหน้าด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ